ไปคุ้งกันมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel วันนี้เนี่ยผมได้ปลาเนื้ออ่อนสดๆนะครับตัวขนาดกลางๆมา ซึ่งต้องบอกว่าปลาเนื้ออ่อนเนี่ยมีความอร่อยมากๆนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยผมจะมาสอนทำเมนูฉู่ฉี่ปลาเนื้ออ่อนนะครับแต่ว่าเป็นแบบทอดนะครับซึ่งต้องบอกว่าทำออกมาแล้วอร่อยมากๆนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูวิธีการทำนะครับรบกวนเพื่อนๆนะครับช่วยกดติดตามทั้งทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้เพื่อนๆในทุกวันพุธศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์นะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยคอมเมนต์บอกกันด้านล่างนะครับว่าคลิปหน้าผมทำเมนูอะไรหรือว่าอยากให้ผมบอกเทคนิคในการเข้าครัวอะไรนะครับหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันก็ได้นะครับหรือหากเพื่อนๆนะครับค้นหาสูตรอาหารไม่เจอนะครับหรือว่าอยากสอบถามปัญหานะครับก็สามารถเข้ามาได้ที่เพจ Facebook นะครับครัวบ้านสวนทวีแล้วก็ inbox เข้ามาหาผมได้โดยตรงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกัน ไปดูกันเลย ก็เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบก่อนนะครับตัวแรกนะครับก็จะเป็นปลาเนื้ออ่อนนะครับวันนี้ผมเลือกใช้ไซส์ใหญ่นิดนึงนะครับนี่ได้มาค่อนข้างเยอะนะครับวันนี้โลกว่านะครับเดี๋ยวผมจะแบ่งครึ่งนะครับตัวหนึ่งผมจะทำทอดกระเทียมอีกตัวหนึ่งก็จะไปทำฉู่ฉี่นะครับก็สามารถไปตามดูได้นะครับจากนั้นก็ให้เรานำ ปลาลงทอดได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าตัวใหญ่เราก็ ทยอยแบ่งทอดนะครับอันนี้ปลาค่อนข้างตัวใหญ่นะครับ อันนี้ก็ให้เราทอดด้วยไฟกลางๆไปเรื่อยๆนะครับ เราจะทอดจนกว่าตัวปลาเนื้ออ่อนนะครับจะมีสีเหลืองสวยแล้วก็มีความกรอบนะครับ หลังจากทอดปลาเนื้ออ่อนนะครับจนมัน เหลืองกรอบนะครับนะ ใครอยากได้กรอบมากๆก็ทอดนานหน่อยนะครับ สำหรับผมเอาประมาณนี้ก็พอละ ก็ตักขึ้นได้เลยนะครับ สะเด็ดน้ำมันนิดนึงนะ จากนั้นก็ ถัดมานะครับก็จะเป็นพริกแกงฉู่ฉี่นะครับ ใบมะกรูดซอยแล้วก็พริกแดงซอยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นหัวกะทินะครับวันนี้ผมใช้เป็นหัวกะทินะครับ แบบสำเร็จรูปนะครับก็คือใช้ง่ายนะครับแล้วก็สะดวกนะครับ เริ่มจากตั้งกระทะเลยนะครับอันนี้ผมตั้งกระทะรอไว้ให้มันร้อนแล้วนะครับ ผมจะใส่หัวกะทิลงไปเลยนะครับ จากนั้นก็เปิดไฟแรงเลยนะครับ เราจะเคี่ยวให้ตัวกะทิมันแตกมันก่อนนะครับ ถ้าเราใช้เป็นหัวกะทินะครับ มันจะแตกมันค่อนข้างง่ายนะครับ พอกะทิเริ่มแตกมันนะครับ สังเกตว่าน้ำมันจะงวดลงนะครับ แล้วก็ให้สังเกตดูตัว ขอบขอบกระทะนะครับ มันจะมีเหมือนน้ำมันออกมานะครับ ก็แสดงว่าใช้ได้แล้วนะครับพอกะทิแตกมันนะครับ ให้ใส่พริกแกงนะครับ ฉู่ฉี่ลงไปได้เลยนะครับ แล้วก็ค่อยๆเติมกะทิลงไปนะครับ ขั้นตอนนี้ให้เราใช้ไฟกลางๆนะครับ ผัดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าพริกแกงมันจะ หอมแล้วก็สุกดีนะครับ เดี๋ยวผมจะเติมกะทิลงไปหมดเลยนะครับ สำหรับฉู่ฉี่ตัวนี้ผมจะไม่เติมน้ำนะครับ ผมต้องการให้มัน มีความเข้มข้นนะครับ ตอนนี้ก็ให้เราเคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ ผัดไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ให้เราเคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดว่า มันข้นไปนะครับ ให้เราเติมกะทิไปเรื่อยๆนะครับ พอน้ำแกงฉู่ฉี่ของเราเดือดนะครับ ก็ให้หรี่ไฟลงนะครับ จากนั้นก็เติมน้ำปลานะครับ ขั้นตอนนี้ให้ลองชิมพริกแกงดูก่อนนะครับ ถ้าเกิดพริกแกงมันเค็มก็อย่าเพิ่งเติมลงไปเยอะนะครับ จากนั้นก็ให้เติมน้ำตาลมะพร้าวนะครับ ตัวน้ำตาลมะพร้าวผมจะใส่เยอะนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมต้องการให้มันออกหวานๆนิดๆนะครับ ใส่ลงไปแล้วก็ คนผสมให้เข้ากันเลยนะครับ จากนั้นก็ให้คอยชิมรสชาติดูนะครับ เอาให้ได้รสชาติที่เราชอบนะครับ ออกหวานๆเค็มๆนะครับ แล้วก็มันๆกะทิแล้วก็มีกลิ่นหอมเผ็ดๆของพริกแกงนะครับ อันนี้ผมชิมรสชาติดูนะครับ ผมว่า พอแล้วนะครับ แล้วก็ความข้นเนี่ยพอแล้ว แล้วก็พริกแกงของเรานะครับ สุกดีแล้วสังเกตว่าพริกแกงเริ่มใช้ได้ก็คือมันเริ่มจะมีมันแตกออกมาแล้วนะครับ เพราะว่าเราใช้หัวกะทินะครับ ก็คืออย่าให้มันแตกมันเยอะมากนะครับ เพราะว่ามันจะมันจนเกินไปทำให้ไม่น่ากินนะครับ จากนั้นผมก็จะใส่ใบมะกรูดซอยลงไปนะครับ อันนี้ให้เหลือไว้นิดนึงไว้สำหรับโรยหน้านะครับ ก็ปิดไฟได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับก็จะตักตัวฉู่ฉี่นะครับราดลงไปบนตัวปลาได้เลยนะครับ ราดลงไปให้ทั่วนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับฉู่ฉี่ปลาเนื้ออ่อนนะครับสูตรนี้จะเป็น สูตรทอดนะครับ นี่ง่ายมากๆตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าต้องกินกับข้าวนะครับแล้วก็ตัวน้ำเนี่ยผมชิมแล้วคือรสชาติตัวนี้จะมีความ หวานหวานเค็มๆนะครับแล้วก็มีความเผ็ดมีกลิ่นหอมของใบมะกรูดนิดนะครับก็คือแนะนำให้กินกับข้าวเพราะสูตรนี้เนี่ยผมทำรสจัดนิดนึงนะครับถ้ากินเล่นๆเนี่ยรสจะค่อนข้างที่จะจัดนะครับแต่ว่าถ้ากินกับข้าวเนี่ยต้องบอกว่าพอดีมากๆนะครับ ยังไงถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ